สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมตั้ม ที เอ็ม ซี อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่นด่านโทโฮ Academy ให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นด่านท้าทายมัธยมนะครับ ความยากระดับพลังทีมหนึ่งล้านสี่แสนนะครับ ซึ่งเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ยากมากๆนะ ผมจะใช้พระเอกนะครับ ก็คือเซียวจุนกวงนะครับผมในการที่จะเคาน์เตอร์เขานะครับผม วันนี้นะครับผมมีท่าเคาน์เตอร์มาสองท่านะครับ มีข้ามสิบท่าหนึ่งแล้วก็มีข้ามเก้าอีกท่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ support บวก skill เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ แปลว่ากวงของผมสามารถสวนได้ห้าเม็ดเลยนะ อ่า นี่ก็เป็นอันข้ามเก้านะครับ โอเค support ก็ประมาณนี้นะครับผม เพิ่ม skill หนึ่งแล้วก็เพิ่มพลัง skill อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็หน้าตาทีมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เซียวจุนกวงเป็น เอ็ม วี พี ด่านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเลยว่าไอทีมหน้าตาแบบเนี้ยที่ผมจัดมานะครับ จะสามารถเอาสามดาวจากด่านนี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย
大丈夫。絶対に勝てるよ。
先取点はこの俺、日向小次郎が取るぜ。
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมผ่านหมดแล้วนะ อันนี้มาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าการที่เราจะเอาสามดาวของด่านเนี้ยมันมีเงื่อนไขอะไรยังไงนะครับ ผมก็คือชนะยิงแล้วก็ไม่เสียประตูนะครับ ซึ่งการไม่เสียประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าเขาจะ nerf เรานะครับ ถ้าเกิดเราใช้สีที่ไม่ชนะทาง อย่างเช่นด่านนี้เป็นสีฟ้า ถ้าเราใช้สีฟ้าหรือสีแดงเราจะโดน nerf นะครับ โดนลดพลังนะ อ่า แบบนี้นะครับ จะทำให้เราแพ้ในการวัดพลัง skill กันนะครับ
俺はこのボールを決めるんだ。
อันนี้ลูกโหม่งสูงเป็น passive skill ของกองหน้าจีนนะครับ ถ้าเกิดโกปัดบอลออกมาเนี่ย เขาจะโหม่งเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่เสียการยิงนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะ nerf พลังเรานะ เซียวจุนกวงผมอัพมาเต็มหกดาวแล้วนะครับ เลเวลเต็มแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเขากันนะครับ ผมว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะครับในด่านนี้นะโอเค เราได้ combo นะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะเขา nerf พลังเรานะ ต้องลองไปดูกันนะครับ อ่า ไม่เข้านะครับ เราแพ้ไป สามหมื่นนะครับ
大丈夫だ。
โอเคเขา miracle กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเซียวจุนกวงกันนะครับ ว่า skill จะติดไหมและเราจะสามารถที่จะเคาน์เตอร์เขาได้ไหมนะครับ มาแล้ว เจอ S บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และฮิวงะโคจิโร่เป็น S นะทำให้เราเพิ่มพลังอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะได้พลังของฮิวงะมาอีกด้วย สี่แสน นะครับ เป็นล้านสองนะ เห็นไหมครับ เราโดน nerf หายไป สี่แสน เลยนะครับ อ่า นี่ก็คือ Super Speed Kick Black Cannon นะครับ ของเซียวจุนกวงนะ แล้วผมสวนได้ ห้า เมตร เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าเราจะใช้กันครบหรือเปล่านะรอบนี้นะ แต่น่าจะครบแน่นอนนะครับ เพราะว่าด่านด่านท้าทายเนี้ยยิงเราค่อนข้างที่จะบ่อยและยิงเราง่ายมากนะครับ อ่า มาอีกแล้วลูกที่สอง Super Speed Kick Black Cannon นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สามศูนย์ อันนี้คือกด auto ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมว่า ให้เกมมัน run ไปปกติเลย เราจะใช้ เซียวจุนกวงพระเอกของเรานะครับ ในการที่จะทำสกอร์ในแมตช์นี้นะ แล้วเราจะมาลุ้นกันว่านะครับว่าเราจะเจอโกวากาบายาชิของผมหรือไม่นะครับ รอบนี้นะ combo G นะครับ ได้คูณ หนึ่งจุดแปด นะครับ หรือ หนึ่งจุดแปด เท่านะครับ อ่า อีก หนึ่งจุดแปด เท่าเห็นไหมครับ ขึ้นเป็น เก้าแสน เลยจากพลัง ห้าแสน นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ การทำ combo miracle นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถที่จะไปดูในวิกิได้นะครับ ว่าตัวไหนเขา combo miracle กับตัวไหนอะไรยังไงนะครับ จะช่วยให้พลัง skill ของเพื่อนๆอ่ะ มันคูณเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ จะทำให้เรายิงเข้าได้นะ ส่งบอลให้ยิงนะครับ ผมเรียบร้อยนะ เข้าทางของเรานะครับ เจ็ดแสนห้า นะครับ เรียบร้อย สบายๆนะครับ ห้าศูนย์ การเล่น ทีมท้าทายนะครับผมระดับมัธยมของโทโฮเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ดวงหน่อยนะครับถ้าเกิดดวงมันไม่ดีเพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นใหม่ได้เรื่อยๆนะครับบางทีทีมเรามันก็เล่นดีบางทีทีมเรามันก็เล่นไม่ดีนะครับมันต้องมีสักรอบนึงครับที่ เราสามารถผ่านได้แบบ ทีมเราเล่นดีอะไรอย่างเงี้ย
俺のスピードについてこれるか。
คอมโบจีนะครับคูณ สองจุดหนึ่ง เท่านะ น่าจะขึ้นหลักล้านแน่นอนนะครับ อ่าล้านสองนะครับโดน nerf ลงมาเหลือแปดแสนนะอันนี้คือความยากของเขานะครับเขา nerf เรานะ ถ้าเพื่อนๆตัวละครไม่ครบ skill ไม่แรงนะครับผมสู้ด่านนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ตัวต้องค่อนข้างครบ skill ต้องค่อนข้างแรงด้วยนะครับถ้าไม่งั้นยิงเขาไม่เข้าแน่นอนแล้วก็จะโดนเขาตัดเกมตลอดนะครับ
よし、行け。もらった。
มงเปล่าห้าแสนนะโดน nerf ลงมาเหลือสี่แสนนะครับ เจ็ดศูนย์แล้วนะครับเราผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะเหลืออีกสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับ ห้ามาอีกแล้วนะครับผมลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมจำไม่ได้ละลูกที่สี่ลูกที่ห้าเอ่ย
かかってこい。
สำหรับผมเนี่ยครับเอ่อเซียวจุนกวงเนี่ยผมให้เป็น S tier เลยนะสำหรับผมนะครับ เพราะว่าการที่เขามี มีทีมที่ลิงก์กันดีนะครับผมแล้วก็มี buff ให้กันดีนะครับก็ทำให้เขามีพลัง skill ที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ อ่าเราเห็นโกของเราแล้วนะครับครั้งแรกนะตั้งแต่เล่นมานะครับ อย่างที่บอกนะครับพยายามใช้สีเล่นที่เราชนะด่านเขานะครับด่านเขาสีแดงเราก็ใช้สีฟ้าด่านเขาสีฟ้าเราก็ใช้สีเขียวจะทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคห้าแสน เก้าศูนย์แล้วนะครับผมนาทีที่ยี่สิบห้าแล้วนะ น่าจะจบที่สกอร์นี้นะครับ นี่เห็นไหมครับว่าเขา nerf พลังเรา อ่าเจโกครั้งที่สองนะ
またどこかで勝負しよう。
โอเคเก้าศูนย์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับการเล่นด่านท้าทายฮิวงะโคชิโร่นะครับผมใครที่เล่นมาสักพักแล้วนะครับก็สามารถที่จะสู้ได้นะแต่ใครที่เล่นใหม่นะครับผมถ้าอยากรู้ว่ามันยากยังไงก็ลองไปเข้าเล่นดูได้นะครับไม่เสียค่า stamina นะแต่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยากมากนะครับผมแต่รางวัลมันคุ้มค่าจริงๆนะก็โอเคครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากเห็นอะไรก็สามารถเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ